ทีนี้ไปดูเรื่องของการจัดทอดผ้าป่านะครับ โดยจังหวัดภูเก็ตจัดพิธีทอดผ้าป่าฉายแสงหาทุน 290 ล้านบาท สร้างอาคารรังสีรักษาโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต เพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับผู้ป่วยมะเร็งครับ ที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานการแถลงข่าวกิจกรรมผ้าป่าฉายแสง เพื่อจัดหาทุนจำนวน 290 ล้านบาท สร้างอาคารรังสีรักษาโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต ใช้ในการฉายแสงรักษาโรคมะเร็ง เพิ่มโอกาสในการรอดชีวิต และเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับผู้ป่วยมะเร็ง โดยจัดทอดผ้าป่าขึ้นในวันเสาร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 ที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะครับสำหรับอาคารรังสีรักษาเป็นอาคาร 6 ชั้น ประกอบด้วยแผนกรังสีรักษา เวชศาสตร์นิวเคลียร์ ห้องให้ยาเคมีบำบัด และแผนกผู้ป่วยใน ใช้พื้นที่ประมาณ 9,000 ตารางเมตร ตั้งอยู่บนที่ดินบริจาคเนื้อที่ประมาณ 5 ไร่ ริมถนนประชาอุทิศตำบลรัศดา อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ห่างจากโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต 4 กิโลเมตรครับ
สำหรับค่าก่อสร้างอาคาร 290 ล้านบาท แบ่งเป็น 2 เฟส ขณะที่ต้องการอย่างน้อย 150 ล้านบาท ภายในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 เพื่อที่จะได้ลงนามในสัญญาก่อสร้างเฟสแรกก่อน ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ว่าจะสร้างเฟสแรกให้เสร็จ และจะฉายแสงแรกให้ได้ ในวันที่ 9 เดือนกันยายน 2569 ปัจจุบันโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต รับผู้ป่วยมะเร็งรายใหม่ในจังหวัดภูเก็ต พังงา และกระบี่ ประมาณ 1,000 รายต่อปี โดยครึ่งหนึ่งของผู้ป่วยต้องได้รับการรักษาโดยการฉายแสง แต่โรงพยาบาลรักษาได้ด้วยการให้เคมีบำบัดและผ่าตัดเท่านั้น หากจะรักษาด้วยการฉายแสงจะต้องส่งตัวไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลาหรือกรุงเทพ จึงทำให้มีค่าใช้จ่ายอื่นๆตามมาด้วย ผู้ป่วยหลายรายที่มีข้อจำกัดด้านฐานะ จึงยอมทิ้งโอกาสที่จะรักษาต่อด้วยการฉายแสง
นายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่าจังหวัดภูเก็ตได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อสายทองเตชะธัมโม วัดป่าห้วยกุ่มจังหวัดชัยภูมิครับรับเป็นองค์อุปถัมภ์ในการทอดผ้าป่าครั้งนี้ เป็นการร่วมทำบุญเพื่อจัดสร้างอาคารโรงพยาบาล สามารถดูแลรักษาผู้ป่วยทุกคนได้อย่างเต็มที่ โดยไม่เลือกเชื้อชาติศาสนา และขอเชิญชวนให้ทุกท่านร่วมทำความดี บริจาคเงินสมทบทุน สร้างอาคารรังสีรักษาในครั้งนี้นะครับอย่างไรก็ตามก็ขอเชิญทุกท่านร่วมมอบชีวิตใหม่ให้กับผู้ป่วยมะเร็งด้วยการบริจาคสมทบทุนสร้างอาคารรังสีรักษาได้ทางบัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับชื่อบัญชีเงินบริจาคเพื่ออาคารรังสีรักษาโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตเลขที่ 80531109 ขอไปครับ 08053110193 ก็สามารถบริจาคได้ก็สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่า หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตโทร 076-361-234 ต่อ 0 หมายเลขบัญชีขึ้นไว้บนหน้าจอแล้วนะครับ